Zombie Apocalypse.
จ่ากร๊วก Channel
สวัสดีครับพบกับพวกเรานะครับจาก Go Channel นะครับ ก็ มาด้วยกัน แปด คนนะครับ แปด คนนะเริ่มจากคนแรกเลยครับน้องโปรดของเรา
สวัสดีครับโปรดครับไม่ต้องเติมเต็มแค่ล้างให้ไม่เค็มก็พอ
คนที่สองครับ
สวัสดีครับผมแท่งทองครับศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
สวัสดีครับ
แค่นี้ครับ ชื่อครับชื่อ
เอ็มนิวได
เอ็มนิวไดครับผมคนต่อไปครับพี่สี่
ครับแบ็คครับแบ็คที่มาจากความมืดนะครับ
ขออีกรอบฮะ
แบ็คที่มาจากความมืดนะครับ
แบ็คที่มาจากความมืดนะครับอ่ะต่อไปครับ
สวัสดีครับ
แคนครับ
แค่แค่นี้ครับ
ครับไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
ส่งไปกลับไม่ให้คนต่อไปเล่นต่อนะอ่าต่อไปครับ
ครับผมผมโรมิโอครับผม
อ่า โรมิโอครับไม่มีอะไรสักนิดนึงเหรอฮะ
ไม่ได้ครับไม่มีครับ
ไม่มีครับอ่าต่อไปครับ
สวัสดีครับผมคอนดักครับ
คอนดักอะไรฮะ
คือแล้วคอนดัก
คอนดักขอความความความหมายนิดนึงครับ
อ๋อเป็นเป็นเป็นเหลืองครับเป็นน้อยเป็นน้อยครับ
เป็นน้อยเป็นน้อย
คนนี้ไม่ถามครับโอเคจบครับผม โอเคครับเอาคนสุดท้ายครับ
สวัสดีครับผม บาวนะครับ
โลหินยา
ติดตามได้ในช่อง อิมซิดิ Channel
อ้าวมีฝากช่องเป็นที่ด้วยนะครับ
มันมีเหรอ
คิดจะแหลมแรงต้องเหลือนะครับผม
โอเคครับอ่าทุกคนคงเห็นแล้วนะครับ วางอยู่ด้านหน้าของเรานะครับ ทั้งสปอนเซอร์และเกมที่เราจะเล่นในวันนี้นะครับ ก็คือ อัศวินโต๊ะกลมนะครับ ก็เป็นเกมอยู่ในหมวดอัศวินโต๊ะกลมเกมหนึ่งนะครับ ก็เกม Avalon นะฮะ ในเกมวันนี้นะครับเราจะเล่นด้วยกัน แปด คนนะครับ จริงๆมันมันเล่นได้ตั้งแต่ห้าถึงสิบถูกต้องไหมครับโรบิโอ
ครับผม
ครับก็จะบอกเลยนะครับว่าโรบิโอเป็นคนนำเกมนี้เข้ามามาเล่นกับพวกเรานะครับ ก็อย่างแรกเลยฮะ เอากล่องลงให้ผมหน่อยครับบังไมค์ครับผม
ได้ครับได้ครับ
แต่สปอนเซอร์เอาไว้ครับ
ครับผมได้ได้ได้
เอากล่องมันยาวยาวใจลงนะ
ไม่ต้องพูด ไม่มีสิทธิ์พูดตั้งแต่เปิดกล้องแล้ว นะครับหยิบตัวละครให้ผมหน่อยครับ ไม่ใช่ครับทั้งหมดครับนี่มุกใช่ไหมฮะ
มุก
วิธีการเล่นเกมเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้โรมิโอมาสอนในตอนท้ายคลิปเลยนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันวิธีการเล่นเล่นยังไงนะครับจะมีด้วยกันแปดคนนะครับคนดีห้านะครับผู้ร้ายสามนะเดี๋ยวเรามาดูกันผมจะเป็นคนแจกไพ่นะ
ผมไม่รู้
คนแรกเลยครับ อ่าคนแรกชื่ออะไรนะครับ
อ๋อลืมลืมลืม
โปรดครับโปรด
คอนเซ็ปต์เขาอะไรนะครับคอนเซ็ปต์เขาอะไร
อะไร
ลืมแล้วลืมไปแล้วลืมไปแล้ว
เอาไปไหนครับหนึ่งแปด
เอาไปที่สอง
ไปที่สอง
เฮ้ยทำไมเรื่องไปที่สองนะ
นะครับ อ่า
ถ้าไม่เคยเห็นนะครับ
คนต่อไปครับ
ใบที่สี่ครับ
ใบที่สี่ครับ ห้ามไม่ใครเห็นนะไม่ไม่ไม่ห้ามไม่ใครดูนะ
ใบที่สองครับ
ใบที่สอง
เฮ้ย เจ็ดครับผม
เจ็ดมันมันไม่น่าเหลือถึงเจ็ดแล้วนะตอนเนี้ย
อ่า
เอาลองสุดท้ายเลยกันลองบวยอ่ะ
อ่าได้ครับ
อ่า รับใบเหลือสี่ใบครับ
เราสุดท้ายครับ
สุดท้ายนะครับ แต่ไม่ท้ายสุดใช่ไหม
ผมมีคำถาม
อ่าสามคนสุดท้ายครับ
ใบไหนก็ได้ครับที่เธอเลือกให้
ผมบอดครับ
ผมนะฮะผมไม่ใช่
ครับผม
เออ
เธอครับผม
บอดกินไปไพ่เหี้ย
สองใบครับ
เออ
อะไรเนี่ย
ผมมีคำถามครับ
อ่า
เอาใบที่แปดครับ
มีคำถามครับยกมือครับ
มีคำถามครับ
จำตัวละครไม่ได้หรือไงฮะ
บอดกินไปไม่มึงเทไว้ทำไมเนี่ย
อะไรอะไรเขาเนี่ยอะไรไม่รู้เขา
พี่เบาพี่เบาพี่เบาส่งน้ำดำให้เขาหน่อย
น้ำด
อ่า
เติมพลังก่อนเติมพลังก่อน
ลองโลโก้ด้วย
เฮ้ยเอาโลโก้โลไปอ่า
อ่า
เอ อเมื่องั้น
นะครับ
อ่า
ก็บอกนะครับว่า
ำอิมซีริ Channel นะครับอิมซีริ Channel
ยังไม่จบกับช่องคุณอีกฮะ
อะไรเขาไม่รู้
ก็บอกนะครับว่าพวกเราเนี่ยชอบกินน้ำดำพวกนี้มากนะครับกินกันวันละเป็นแพ็คฮะถ้าเกิดว่าสปอนเซอร์เห็นก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ
ไม่มีน้ำเปล่ากิน
โอเคเรามาเริ่มเกมกันนะครับทุกคนดูตัวละครแล้วถูกต้องไหมฮะ
ครับ
มีใครสงสัยตรงไหนถามครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันในเกมแรกนะครับก็จะให้ทุกคนหลับตาครับ นะครับหลับตานะครับเริ่มเกมมานะก็ จะเป็นผู้ร้ายนะครับผู้ร้ายสามคนนะครับผู้ร้ายสามคนลืมตามองหน้านี่ครับ ผู้ร้ายสามคนเห็นกันแล้วนะครับ อ่าถ้าผู้ร้ายสามคนเห็นกันแล้วหลับตาครับ ต่อไปครับ อ่าผู้ร้ายนะครับยกเว้นตัวเงานะยกเว้นเมอร์เดเลตนะ ไม่ต้องยื่นมือออกมานะครับผู้ร้ายอีกสองคนยื่นมือมาข้างหน้าครับ ระวังชนกันนะครับระวังชนกันนิดนึงครับอ่ายื่นมือมาในลักษณะกำมือและชูนิ้วโป้งขึ้นครับ อ่า อ่าเมอร์ลินครับหัวหน้าคนดีลืมตามองครับ นะครับเมอร์ลินเห็นแล้วนะครับเมอร์ลินเห็นแล้วนะครับเมอร์ลินหลับตาทั้งสองคนเก็บมือครับ เมอร์ลินนะครับหัวหน้าคนดีกับ อ่ามอร์กาน่านะครับหัวหน้าคนเลวยื่นมือมาข้างหน้าครับระวังชนกันฮะระวังชนกัน นะครับเพอร์ซินวอลนะครับองค์องครักษ์นะครับลืมตามอง อ่าเพอร์ซินวอลเห็นแล้วนะครับเพอร์ซินวอลเห็นแล้วนะครับเพอร์ซินวอลหลับตาทั้งสองคนเก็บมือ ทุกคนลืมตาครับ
เอาหลับไปแล้วครับหลับหลับไปแล้วครับ
โอ้หลับนานเลยครับหลับนานเลยครับโอ้โห
อ๋อ
ตายแล้วครับตายแล
ตายแล้ว
ตายแล้ว
้ว
เนี่ยเราอะชอบเล่นบทเดิมอะเป็นตัวโกงทีไรเราลืมตาช้าตลอด
เกมเป็นตัวโกงอ่ะ
เปล่า
ใช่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 
อ่ะผมจะมีเวลาให้ขิงครับประมาณ สามสิบวินาทีนะครับขิงกันเลยฮะ
เอ้ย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 
แอสซินแอสซิน
ไอ้สินะ
บัตบัตเตอร์ไฟ
อ่ะพูดถึงตัวพี่ไหมอ่ะ
เฮ้ยใช่เปล่า
อื ม
เฮ้ยมันจะตายเฮียอะไรคนละเกม
อ๋อไม่ใช่อะ
บอกเลย มันจะตาย
มันจะตายก็มาดิ
แหม ดูดปาด
ไอ้ดูป่าได้มาหลอดเนี่ย
เจอดูดปาด
ดูป่ามามาหลอด
คนละเกมเลย
อ่ะมานะผมว่าพอสมควรแล้วนะครับในการเกมเนี้ยในการเริ่มเกมเนี่ยมันไม่ต้องบัฟอะไรกันมากมายครับมันจะบัฟกันในเกมนะครับก็เกมแรกครับ
อันนี้ป่ะ นี่
ผมขออนุญาตให้เป็นทางด้านมุมซ้ายเลยกันนะครับเป็นมุมซ้ายเป็นคนเริ่มนะครับ
ว้าย
นะ
รอเลย
ในเกมนี้นะครับเราใช้การวนขวานะครับวนขวาเริ่มจากทางด้านซ้ายมือผมก่อน
ใส่มงกุฎใส่มงกุฎ
นะครับในเกมแรกนะครับเกม quest ที่หนึ่งนะครับ ผู้ไปทำภารกิจนะครับสามคนด้วยกันนะครับสามคนด้วยกัน
สามคนสามคน
คนดี ผมผมผมคน
เอาดิเอาดิ
คิดหนักครับเกมแรกก็คิดหนักแล้ว
ผมคนดีไม่ได้ใส่หมวก
ไอ้คนที่ด่าชื่ออะไร
แอตซิน
มันจะฝ่ายมั่ว มั่ว
พี่คนดีพี่คนดี
โอ้เนี่ยอันตีรอเลย
ผมผมคนดีครับ
ไอ้มานี่
เฮ้ย
เอามาให้ผม
ใจปะล่ะ
เฮ้ยไม่ใจ
เอาไม่ต้องคิดนานขนาดนั้นก็ได้
คนดีป่ะคนดีป่ะ
เนี่ยเนี่ย
มึงแม่งเหลี่ยมเยอะพวกมึงอ่ะ
เนี่ยพี่คนดีแน่นอน
อ่านั่นแหละแบบนั้นแหละ
ดูดิไปให้โจรเลย
ตัวเองไม่ไปไง
รู้รู้กันอยู่เว้ย
ไปด้วยดิ
รู้รู้กันอยู่
สามคนสามคนรวมตัวเองได้
รวมผมได้อะ
ได้ได้
เออ
อ่าโอเค
มาให้ผมเนี่ย
ไอเอ็มไปเอ็มไปเอ็มไป
เดี๋ยว
ไม่เอา
คนดี
เฮ้ย
เอามาให้
เนี่ยมาฝั่ง
ผม
ไอ้นี่มันเงียบอ่ะไอ้นี่มัน
เนี่ยเนี่ยคนดีนั่งอยู่เนี่ย คนดีนั่งอยู่เนี่ย
เออคนดีหมดอ่ะแถวเนี้ยคนดีหมดเนี่ยไปเนี่ย
เนี่ยคนดีนั่งอยู่เนี่ย
เอาเอ็มเอาเอ็มเอ็ม
อ่าเอ็มเอ็ม
ดูดิโจรโจรหาพวกเลยโอ้โห
ในเกมนี้นะครับ ขอให้ทุกคนลง Approve Reject พร้อมกันนะครับอ่าทุกคนหยิบขึ้นมาเลยฮะ
หยิบแอปปุ๊บ
reject
อ่าผมจะนับหนึ่งถึงสามนะครับ วาง Approve Reject ลงนะครับหนึ่งสองสาม
reject ครับ
คนดี reject ครับ
reject ครับ
โอ้ยเจ็กสามพอดีเลยคนไม่ดีนั่นแหละสามคนครบเลยนั่นแหละ
ตอนนี้นะครับ
reject
โอ้ตายแล้ว
ตอนนี้
มั่นใจก็เอามั่นใจก็เอา
เฮ้ย
เฮ้ยคนดี reject
เจ๊ก
ได้ไปครับ
อ่าโอเคครับ ตอนนี้ reject มาสามนะครับ
ลงแล้วลงเลย
คือ reject ไม่ถึงครึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นได้ไปครับในเกมนี้ เก็บครับทุกคนเก็บ Approve Reject ครับ
ผมรู้อยู่
ขอการ์ดอ้าว
เอาออกมาป่ะครับ
ไม่ได้ออกมาครับ
ผมเห็นนะผมเห็น
อย่าให้รู้นะใครเป็นคนจัดสำรับเนี่ย
อ่าเมื่อกี้สามคนน่าจะเป็นคนไม่ดีนะ
ผมเห็นนะ
ตัวเองคนไม่ดีก็ทำ
ปั่นตัวเองหรือเปล่าแท่ง
เออ
ปั่นตัวเองหรือเปล่าคุณศักดิ์สิทธิ์แท่งทอง
อ่ะส่วนใบ reject นะครับไม่ใบไม่ใช่ reject ใบ success and fail นะครับ คือเราใช้ด้านหลังเป็นพื้นขาวนะครับ เนื่องจากไพ่เนี่ยมันหลายสนามแล้วเป็นพื้นหลังสีขาวนะครับ ถ้าเกิดไพ่ใครเก่าก็สามารถไปทำได้นะครับอ่ะก็จะมีคนได้ไปสามคนนะครับยกมือนะครับดูกันดีๆนะครับใครผู้ร้ายตัวโกงผมจะบัฟไม่เยอะนะเพราะผมเป็นคนที่อยู่นอกวงนะ
fail แล้ว fail แล้วครับ fail แล้วตานี้ fail แล้ว
นะครับก็จะแจกคู่กันนะครับ
โอ้ยทองสองใบเลยทองง่ายเลย
เอ๊ะใช่ว่า
นี่คือเข้าใจแล้วใช่ไหมว่าคนดีส่งได้เฉพาะ success
ถ้วยถ้วยทอง
อ่ะคนดีได้เฉพาะถ้วยทองนะครับ
อ่า
คนเร็วส่งอะไรก็ได้นะครับ
อ่าแต่ดูจากเอ็มมายังไงก็ fail
เอ็มเอ็ม fail
ให้ให้พี่ก๊อฟดิให้พี่ก๊อฟ
ให้ใครให้ผมครับให้ผมครับ
ขอโทษครับ
เฮ้ยสับดูด้วยนะเดี๋ยวไม่ใช่สับไปสับมาตัวโกงเฉยเลยนะเราอ่ะ
อ่ะนี่เหลือเก็บไว้ผมด้วยครับ นะครับ
เออ
ตอนนี้อยู่ในมือผมแล้วนะครับ success success หรือ fail นะครับตอนนี้จะ success หรือ fail ผมจะเปิดพร้อมกันเลยฮะ
ผมเล่นเป็นทาง fail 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 หนึ่งอัน
มาหนึ่งใบครับผู้ชมฮะ
รู้อยู่
หนึ่งในสามคนนี้มีตัวโกงหนึ่งคนครับ
นั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นไง
เชื่อผมนี่ไม่เชื่อผมนี่
ไม่ต้องยิ้มไม่ต้องยิ้มนั่งข้างๆเนี่ย
และ ในกระดานนี้นะครับก็ลง fail เป็นที่เรียบร้อยฮะ ไปต่อครับไปต่อ
เราเปิดตัวแล้วหนึ่งต่อไปของผมครับ
นะ คิงก็จะย้ายมาที่คนต่อไปนะครับ ด้านด้านขวา
เอาคนเดิมดิเอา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 คนเดิมดิเอาคนเดิมดิเอาคนเดิมดิจะได้จะได้เปิดเผยตัวเอาคนเดิมดิ
เอ้ยคนเดิมไม่ได้ดิต้องเอาคนใหม่สามคนนั้นต้องตัด
เอาคนเดิมดิคนเดิม
เปลี่ยนคนบ้าง
ทิ้ง
ก็จะได้รู้ไง
กี่กี่คนสี่คน
อันนี้อ่าอ่า
พี่บอมครับ
อ่
ข้ามข้ามไป
เอาผมไปเป็นแพะหรือเปล่าครับเนี่ย
า
มานี่เอามานี่เอามานี่
มันเงียบๆอ่ะ ไม่ให้ไอ้เบา
อ่าใน quest
ดูดิดูดิก็ดูเอาก็ดูเอา
ผมลืมแจ้งนะครับใน quest ที่สองนี่สี่คนนะครับใช้สี่คนด้วยกัน
ก็ดูเอาพวกกันแท้
ครบไหมฮะสี่คน
ครบแล้วครับ
อ่าครบครับสี่คนที่ได้
ใครใครบ้างครับใครบ้าง
คนที่ได้ไปยกมือครับ
สองคนเดิมเหรอตัดเอ็มออกเหรอ
แต่ได้บอก
อืม
อืม
เชื่อผมนี่ ผมเห็น
ทำทำเป็น
เดี๋ยวว่า
ผมเห็น
เบี่ยงเบน <laughs> ตัวเองตัวเองกับโจรทำเป็นเบี่ยงโยนความผิดให้เอ็มเลย
เช็คก่อนเลยเนี่ย สัตว์
ผมเห็นผมเห็นเนี่ย
ดูดิก็ดูเอา
คนดีตามผมคนดีตามผม
ไอ้พวกนี้เจ็บครับ
มีเจ็บดีกว่า
เช็คครับ
อ่าเดี๋ยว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 
มันไม่โปร่งใส
โอเค
ผมเป็นคนพูดนะครับใจเย็นอย่าแย่งหน้าที่ผมอะอ่ะทุกคนหยิบ
เอาขอโทษครับ
approve reject ขึ้นมาครับ ผมจะนับหนึ่งถึงสามเอาออก approve reject ของท่านนะครับหนึ่งสองสามครับ
คนดีตามผม คนดีตามผม
เช็คครับ
เจ็ดครับผม
เช็คครับ
reject สี่ครับแสดงไม่ได้ไปฮะเสมอฮะ
มันไม่โปร่งใสครับผม
เสมอครับก็ reject จะขึ้นหนึ่งครั้งครับ
คนดีตามผมจะลงเอ็กพูฟคืออะไร
อ่าให้ผมไป
รู้บ่อยไหม
ตามผมนี่
กบฏอีกแล้วกบฏอีกแล้ว
อ่ะเก็บ approve reject ครับ
กบฏซะแล้ว
เปลี่ยนมาที่
ไปที่
M นะครับ ย้ายมาที่ M
ผมนี่ปวดใจเลยเล่นเกมกับอะไรกับคุณบ่าวนี่ผมไม่ค่อยได้ข้อมูลเลย
แปรพักแปรพัก
อิมซีดี Channel ครับอิมซีดี Channel
อีดีแปรพักเลยอีดีแปรพัก
ตั้งแต่มองแล้ว
ตั้งแต่มองแล้วไม่เคยได้ข้อมูล
ฝั่งนี้ฝั่งนี้
เตะคนดีออกยานหมด
อ่ะสี่คนครับ M
อ่าโจรเลือกใครบ้างโจรอ่า
ถ้าคุณไม่เลือกผมคุณก็โจรแล้ว
ใครเนี่ยใคร
เนี่ยเขารู้เขาเห็นกันเขา
อ่า
เอ้
เห็นกัน
ยอ่าอ่าดึงพวกมาดึงพวกมา
อ่
อ้าวเห็นกัน
ใคร
า
เห็นพี่พี่บอม
เอากูไปเป็นแพะป่ะเนี่ย
อ่ะ เฮ้ยแล้วผมอ่ะ
เอาโรมิโอครับโรมิโอ
ไอ้คุณไม่เชื่อใจผมอ่ะ
เอาคุณคุณไม่ให้ผมเหรอ
อ้าวอ้าวนี่
เอา
เดี๋ยวนะคุณอย่าลืมนะว่าเซตแรกสามคนมีคุณอยู่ในนั้นด้วยนะ
เอาละ อ่าแล้วคุณเลือกตัวเองไปคุณไม่มั่นใจแล้วมั่นใจแล้ว
ให้ไปบ้าน
อ้าว
สามคนคน
อ่า รี return return กลับมา
ใครใครใคร
return กลับมา
ให้ผมให้ผม
ดึงกลับมาดึงกลับมา
เอาพวก คือฝั่งนี้คนดีนะฝั่งนั้นไม่ดีนะ
อ่าโยน ต่างคนต่างโยนความผิดให้กัน
หนึ่งสอง
ต่างคนต่างโยนความผิดให้กัน
ครบครบยัง
นี่นี่คุณฟังผมนะ
ครบยังให้ไปกี่คนแล้วเนี่ย
ถ้าคุณไม่อยากให้สงสัยคุณเอาฝั่งฝั่งคนดี
อีกคนหนึ่งคนหนึ่ง
ให้คนหนึ่ง
ไปนะ
นี่พี่ปวดไอ้พี่ปวดอ่ะพี่ปวดอ่ะ
เฮ้ยพี่ปวดไม่ดีนะ
คุณดีนี่
คนดีต้องเลือกผมนะแอนแอนดีนะแอนแล้ว
ไป ดี
รู้รู้กันรู้กันแล้วโจรโจร
ไม่กูก็ลังเลมึงเหมือนกัน
ใคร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 ไปบ้าง
โจรโจร
ใครไปบ้างใครไปบ้างขอดูหน่อยใคร
โจรเนี่ยโจรเนี่ย
ยกมือหน่อยดิ
ไปบ้าง
โจรก็รู้กันนะนี
แท่งเหรอ
สี่คนนะครั่บสี่คน
ที่โจรนะ
ไอ้
เห็นแล้วนะทุกคนเห็นแล้วนะใครไปบ้างสี่คนนะครับ
แท่งด้วยเหรอ
ผมไปผมไป
อ่า
ไม่มั่นใจวันนั้นอ่ะ
ผมผมจะบีบเวลาให้น้อยลงครับผมจะบีบเวลาให้น้อยลงสี่คนนี้นะครับหยิบ approve reject ขึ้นมาครับ
คนนี้เลือกตามผม
หนึ่งสองสามครับ
คนนี้ตามผมนะ
ทำไมคุณ reject ผมไปแล้วเนี่ย
ไปไงผมไม่มั่นใจ
ไปแล้ว
คนดี
เลย reject
reject ครั้งที่สองครับเกิดขึ้นครับเก็บครับ เลื่อนมาครับมาถึง
แบ็ค
แบ็คอะไรนะอะไรมืดๆนะ
แบ็คมามาจากความมืด
black hole อะไรมาครับ
แบ็คโอ้ย
เปล่าไม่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 รอบรอบนี้กี่คนครับ
สี่ครับสี่สี่
สี่สี่คน
เขาแกล้งหลับ
ยังยังไม่ไปรอบไหนเลยครับอยู่รอบสองเลยฮะ
ได้ครับได้
เกมนี้จบที่ผมนะครับ
คุณไม่เอาผมไปคุณก็
สี่คนนะครับ
จบแล้ว
คนนี้ก็เลือกผมเนี่ยคนนี้ก็เลือกผมเนี่ย
พี่บอมใช่เปล่า
พี่คนดีโอ้โหดีดีกว่าพี่มีแต่พระ
ไม่ใช่
เอาพระก็ไม่ดีอ่ะ
คนนี้ก็เลือกดีพี่
โอเคโอเค
ผมไม่มีผมเหรอ
ไม่มีครับ
แล้วผมผมใส่หมวกเหล็ก
อะไรอะไรคุณไม่เกี่ยวหรอก
อ่ะถ้าอย่างนั้นน่ะผมเป็นคนดีที่อยู่ข้างนอกคนเดียวเพราะคนดีมีห้าคน
ใช่
ผมเป็นคนดีที่อยู่ข้างนอกคนเดียวนะตอนนี้อ่าผมพูดแค่นี้นะผมเป็นคนดีแต่ผมไม่ได้ไป
ผมผม
อ่าที่เหลือก็แล้วแต่
พรชัยน่าจะเป็นไงเงาเงา
เป็นไง อะไร
มุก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 นี่มุก
มุกอ่ะ
โอเคสี่คนนะครับอ่าสี่คนที่ได้ไปยกมือครับ
สี่คนนี้ไปยกมือ
อ่านะครับสี่คนนี้นะครับหยิบ approve reject ขึ้นมาครับ
ดีคนดี
นี่ไง
นับหนึ่งสองสามครับ
ผมไม่ไป
แสดงตัวแล้วแสดงตัวแล้ว
ไม่ไป
แสดงตัวแล้ว
ไปไป
แสดงตัวแล้วแสดงตัวแล้ว
ได้ไปครับ
คุณโรมิโอไม่เชื่อผมอ่ะ
แสดงตัวแล้ว
ไม่ถ้าเกิดตามถ้าตามเกม
คุณรอเสียบหรือเปล่า
ตามเกมมาสามคนเดิมเข้าไปไม่ได้ไง
คุณน่ะรอเสียบอยู่แล้วคุณน่ะผมรู้
สี่คนนะครับ
อ่าใบไหนเอาส่งให้พิธีกรเลยครับเดี๋ยวพิธีกรเดินเก็บครับ
ครับผมว่าผมอยู่ในตำแหน่ง
หวังว่าผมคงจิ้มไม่มี
ผมบอกผมบอกพี่แล้ว
หวังว่าผมคงจิ้มไม่มี fail นะ
ในเกมสองอาจจะเป็นโรมิโอนะครับ
ได้ไม่มีปัญหาเลยเกมสอนผมจัดการเอง
โอเคผมนะครับทุกอย่างอยู่ในมือผมแล้วนะฮะอันนี้ผมฝากเก็บนะครับ
อันไหนไม่เอาส่งมาหน่อยครับอย่าให้ใครเห็นนะครับ
อย่าอย่าให้เปิดนะครับอย่าให้เปิดนะและผมทำการสับเรียบร้อยครับวงล้อแรกที่ออกครับ
บล็อกแปดสองเด้งเอาไม่ใช่
กินไป บอดกินไป
ผมจะเปิดเพื่อให้ผู้ชมดูก่อนเลยนะฮะ เห็นไหมฮะ
ไม่เห็นครับ
อ้าว
perfect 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 อ้าว
บอกแล้ว
ตาคุณตาคุณคุณเป็น king คุณเป็น king
แท่งคุณอย่ามารอเสียบผมไม่ได้หรอก
ไม่ใช่แล้ว
ครับในเกมแรก fail ไปเกมที่สอง
ผมว่าผมจิ้มถูกตัวแล้วครับคนนี้ครับ
นะครับ
ตอนนี้สี่คนมันเลย
คนหนึ่งที่
ครับผมสี่คนเดิมไหม
คนดีคนเดียวเอาสี่คนเดิมดิ
สี่คนเดิมไหมหรือว่าจะเอาเพื่อนไป
เป็นเงาเราเอาคนเดิมดีกว่าไม่เชื่อเอามันต้องมี fail มันต้อง fail แล้ว
ผมสงสัยคุณอ่ะ
แล้วแต่
คุณทำไมพูดพูดบ่อยกว่าเพื่อนอ่ะอ้า
อ่าอ่าผม
ว
ผมอ่ะคน
ยังไงคุณยังไง
อ้าว
อาการออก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 
คุณพูดบ่อยกว่าเพื่อนแล้วอ่าอาการออกมากเลยคุณอ่ะจริงจริงไม่ใช่อะไรแล้ว
อาการออก
ผมผมผมไม่ใช่คนดีผม
เออ
สมองผมรั่วมานานแล้ว ผมไม่ใช่คนดี
คนนี้ก็นิ่งมากเลยเนี่ยอ่า
เอาคุณหมวกลุกแล้วเหรอ
คนเลวไงรออะไรอ่ะผมแดงผมแดงผมแดง
เออคนคนนิ่งๆมากเลย
ผมมาคนดี
ผมแดง
มึงเลวไงโง่
เดี๋ยวกูโดนเดี๋ยว เดี๋ยว
มึงอย่ามา
ผมแดง
กูโดนบัฟสองเกมไม่ไป
โกหก
ไอแทนคนเลวแน่เลยไอแทนคนไอ
บอกเลยครับไม่เปลี่ยนคนเหรอ
ผมนี่คัน
แทนเป็นคนเลว
เปลี่ยนคนเหรอ
ปากมาก
เพราะต่อไปมันต้องมีฟิลแล้ว
ผมอะคนดี
ไอแทนเป็นคนเลวแน่เลยเนี่ย
แทน
ถ้าคุณคนดีอะผมมา
แทน
นั่นไง
คนดี
เซ็ตเซ็ตนี่เลย
ไอแทนเป็นคนเลวไอแทนเป็นคนเลว
คนดี
ไอแทนเป็นหัวหน้า
แทน
ไอแทนเออไอ
คนเลว
ผมเป็นคนดีนะผมหมวกเหล็กหมวกเหล็ก
แทนคนเลวรู้แล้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 ว
ก็บอกแล้วว่ามันคนเลว
เอาพูดจริง
รู้แล้วรู้แล้ว
เพราะว่า
คุณจะไปให้เขาแทงคุณก็แล้วแต่คุณ
มันจะมีหนึ่งสองสามสี่
เออ ถ้าเป็นคนดีมันเอามันเอาเซตเก่าแล้วมันเอามันเอาเซตเก่าแล้ว
ห้าเนี่ยคนดี
เอาได้ได้
เกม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 
ได้
เออ
เกมเกม
งั้นตานี้ผมไม่ลงอ้าว
เกมเกมเกม
อ่าโอเค
อ้าวจบ
เกม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋ออันนั้นมันให้ซ้ำอันนี้มันซ้ำอันนี้มันซ้ำ
เออได้ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว
มันได้ไปแล้วหนึ่งอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวใครบ้างนะ
อ่ะคนที่จะไปยกมือครับ
โอ้
คุณไปแล้วผม
เอ้าทำไมคุณไม่ไปอ่ะ
ผมไม่ไปผมผมจะดูคุณนู้นไง อ่าผมพิสูจน์ไปเลยผมพิสูจน์ไปเลยผมคนดีอ่ะอ่ะอ่ะ
เป็นโจรไงเป็นโจรนะ
ไม่ไม่อย่าลืมว่าตอนนี้ไปสี่นะมันพิสูจน์ไม่ได้
เออ เออเออ
เป็นโจรเป็นโจร
ถ้าถ้ามีหนึ่งเฟลมันก็จะยิ่งคิดมากอีกเพราะว่าพี่เพิ่งไป
เออคุณคุณคุณต้องเอาดีๆคุณต้องเอา
พี่เพิ่งไป
เป็นโจรเป็นโจร
ดีๆ คุณต้องเอาดีๆ
ผมคนดี ไม่เป็นไรเกมนี้
รู้แล้วรู้แล้ว
คุณต้องเอาดีๆคุณ
จบที่ผม
จำไว้นะใครคนดีจำไว้นะ
แทนรอบนี้มันพลาดไม่
ไม่
ใครคนดีจำไว้นะ
ได้
เออพลาดไม่ได้นะ
ดี
ใครคนดีจำไว้นะพี่คนดีแน่
คุณต้องมาฝั่งนี้
เมื่อกี้เฮียบาทลอกกล้อง
เอาไม่รู้
เปล่าล็อกกล้อง
เอาไม่รู้ไม่รู้ผมขอตัดเกมเลยครับ
เอาเอาอะไร
อ่าใครได้ไปยกมือครับ นะคนได้ไปนะครับหยิบแอปพูลิเจ็คขึ้นมาครับ หนึ่งสองสามครับ
เจ็ดครับ
ผมอยากรู้
ไอ้พูไอ้พู
ผมผมก็อยากรู้
นี่อะลีอะ
เอา reject ทำไมอ่ะ
reject
อ้าว reject สี่
อ้าวไม่
reject สี่
ครับไม่ได้ไป
ได้ไป
ครับไม่ได้ไปครับ
ครับ
นี่จะโจรด้วย
reject เด้งครับ
ไม่ต้องไม่ต้องมืดไม่ต้องมืดไม่ต้องไม่ต้องมืด
อ่าผ่านไปจะไปที่โรครับ
คุณไปผมก็ไม่ให้ไป
เออ
ผมเห็นผมเห็นทุกอย่าง
เออ เออ
พี่บอกมา ถ้าเป็นคนดีแสดงมา อ่ะถ้าเป็นคนดีแสดงมา
ผมอ่ะเอาจริงนะผมอ่ะคนดีแต่ผมแต่ผมอ่ะไม่มีข้อมูลเลย
ถ้าเป็นคนดีแสดงมา ผมโอ้ไม่มีข้อมูลอะไร
ผม ผมจะรอเสียบคุณอยู่เนี่ย
คือเอาไว้เอาง่ายๆว่า
ผมจิ้มบอกให้เห็นแล้ว
อ่าผมให้เวลาบัฟสิบวิครับ
ว่าสามเอ่อสามคนแรกที่ไปเนี่ยโค้งนู้นสามคนถูกต้องไหมแล้วเสร็จแล้วเกมที่สองสี่คนสี่คนมีเซตเดิมไปก็คือโปรด
อ่า
ใช่
แล้วก็มีแบ็กมาใหม่ พรชัยมาใหม่
อ่า
แล้วก็บ่าวปะบ่าวมาใหม่ซึ่งมันมันสี่ถ้วยทองหมด
เบาอ่า
ถูกต้องไหมในเมื่อเกม
ก็ใช่
น่า
เกมต่อไปเนี่ย
พี่ก็จิ้มมานี่ไม่ได้ไม่ต้อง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 คิดเยอะต้องคิดเยอะ
ก็ถ้าก็ก็ถ้าเกิดถ้าเกิดสี่ถ้าเกิดสี่คนเดิมแล้วมันถ้วยทองอ่ะ
คิดเยอะอย่างนี้เลย
อาการออก
อ่ะ
แอร์หมดเวลาบัฟครับหมดเวลาอัพหมด
อาการออกแล้ว
อ่ะ
เวลาบัฟครับ
อาการออก
อ่ะผมไป
อ่ะอ่ะ
อ่า
ผมไปด้วย
ผมคนดี
มาผมคนดีครับ
อ่ะนี่
อ่า
ผมเห็นหมดแหละ
คนดี
นี่
ดี
นี่ อ่ะผมเลือกแบบนี้
อ่า
อ่า
อ
นี่
ทำไมต้องเอาแทนไปด้วย
ืม
อ่า
ก็มันไม่ไปตาที่แล้วแสดงว่ามันต้องเป็นคน
เออ
อ่ะผมให้บัฟอีก
ดีแต่มันโดน
มันไม่ใช่คนดีแล
สิบวิครับ
บัฟไง
้ว ผมว่าไม่ใช่แล้วผมว่าพวกคุณ
ผมว่าคนดี
ก็แล้วแต่ว่า
ผมว่าพวกคุณตีกันแล้ว
เนี่ยบอกว่ามันเป็นบัตเตอร์ไฟ
ก็แล้วแต่คุณ
อ่า
วะ
แยกหน้าแยกหน้าโค้งกันตีกันแล้ว
ก็แล้วแต่คุณ ก็แล้วแต่คุณ
เฮ้ยพี่
เดี๋ยว
อันนี้เป็นบัตเตอร์ไฟ
เออเออมันแหละมันแหละ
อ้าวหมดเวลาครับสิบวิครับอ่าคนที่จะไปยกมือครับ หยิบแอปพูลิเจ็คขึ้นมาครับ นับหนึ่ง สองสามครับ
ไอ้บ่าวไปไม่ไปไม่ใช่
ไอ้บ่าวไม่ได้ไป
ดีเจหนึ่งครับ
อ้าวอ้าวอ้าว
หลุดเซิร์ฟหลุดเซิร์ฟหลุดเซิร์ฟ
เกมนี้ได้ไปครับใครได้ไปยกมือไว้นะครับ โอเค
หลุดเซิร์ฟเหรอ
ไม่รู้นะว่าผมเชื่อใจคนถูกหรือเปล่า
เนี่ยเนี่ย
งานนี้ผมบอกแล้ว
ถ้าเกิดคุณเอาเชื่อผมผมผมจะเชื่ออยู่ถ้าคุณเอาพี่โปรด
ไม่ค่อยได้เล่นด้วย
แต่คุณเอาแทนมานี่
หยองไง
คุณเอาแทนมานี่ผมจะแม่งจะแม่งแล้ว
เอาไปไหนครับเอาไปไหนครับ
ผมเริ่มจะแม่งจะแม่งแล้ว
แต่ผมคนดีอ่ะผมบอกแค่นี้ผมคนดี
ผมไม่เชื่อ
คุณไม่เชื่อผมก็แล้วแต่ก็แค่นั้นก็แค่นั้น
ผมดีไม่ดีก็ดูผลงานห้าปี
ฝากเก็บหน่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผลงานห้าปีไหน
ห้าปีในวงการบันเทิงนี่
ทบทอน
ถ้าคุณเป็นคนดีคุณต้องเลือกแล้ว
นี่เจมส์เรืองศักดิ์อยู่เจมส์เรืองศักดิ์ตัดให้ขาดเลย
สิ้นเดือนแล้วทำไมผมยังไม่ได้สองเดือนเลยเนี่ย
เกี่ยวกับกูคนละหน่วย
ทุกคนดูครับ มาหนึ่งครับทุกคน
มาหนึ่งเหรอ
มาหนึ่งครับ
นั่นไงนั่นไง
นั่นไงนั่นไง
นั่นไง
ก็สงสัยเอา
ก็บอก
ไม่รู้
ผมบอกแล้วว่าจะเอาแทนไป
เอาเอาไม่เชื่อใจผมก็
เดี๋ยวเดี๋ยวใครผมหยิก
เนี่ยผมหยิกอ่ะ
ใครใคร คุณเหรอ
ใช่
คุณตัวซ้ำผมนะ ผมนะผมนะผมหยิกผมผมหยิก
เอาก็คิดเอา
ไม่ไม่ผมหยิกไม่มีหมวกผมหยิกไม่ใส่หมวก ผมหยิกไม่ใส่หมวก
สงสัยผิดคนหรือเปล่าแค่นั้นแหละ
ไม่ใส่หมวกนะ
น้อง
ผมขอตัดเวลาบัฟครับถัดไปที่พรชัยครับ
ตอนนี้ต้องมีสองเฟลนะ
เอาโล่คืนด้วย
กลับมากลับมา
ไม่เป็นไรเฟลเดียวไม่เป็นไร
ถ้าเป็นคนเดียวกลับมาครับผมถ้าเป็นคนเดียวกลับมา
คนนี้
เอา
เอาง่ายเลย
ถ้าเป็นคนเดียวเซตเดิมเป็นคนเดียวเซตเดิม
คนดีเดี๋ยวผมถ้าไม่ใจใครคนนี้มันต้องเดี๋ยว
มันพูดอะไรวะ
คนดีเดี๋ยวผม
เป็นคนเดียวเซตเดิมมา
ขออนุญาตลุกลุกจากที่นั่งครับ
นี่
โทษนะครับที่นี่ไม่มีแปลภาษาโรฮิงญา
เอาไอ้บัตบัตเตอร์ไฟ
ถ้าใครใครฟังภาษาโรฮิงญาโรฮิงญาออกนะครับแปลให้ผมด้วย
ไปคุณก็
คุณคนดีเปล่า
ผมคนดี
คนดีก็มาดิ
คนดี
เอ้ยไม่ใช่แล้วเริ่มแปลพักแล้ว
ห้าคนห้าคน
ขาดหนึ่ง
เราหายไป
คุณคุณคุณไม่ไว้ใจผมมาแถบนี้คนดีหมดอ่ะ
เอาพี่บ่าวมาทำไมพี่บ่าวเป็นหัวหน้าโจรเอามานี่
เดี๋ยวนะ
นี่เนี่ยแต่งตัวไงหัวเป็นคนดีแต่งตัวเงี้ย
เนี่ยคนนี้อยู่ข้างนอกเนี่ย
โธ่หัวหน้าโจร เชื่อผมดิ
เราคนดีหรือเปล่าเรา
ก็ก็แล้วแต่คุณคุณจะ
เอามานี่แทนมันมีจุดเอามานี่
ให้เวลาบัฟแค่
คนฟังผมนะครับ คนดีอยู่ข้างนอกคนรีเจ็ค
คือสี่คนเนี้ยมีหนึ่ง fail ละ
คน
สามคนนู้นมีหนึ่ง fail ละ
กูคนเลว
ที่ไปสี่คนนี้มีแบ็คด้วยใช่ไหม
อ่าแบ็ค
เอ้ยไม่
นี่
แทนที่
อ๋อ
ก็แล้วแต่ที่สงสัย
เชื่อไม่เชื่อ
ก็แล้วแต่
รอบแรกเราไปด้วยกันสี่คนอ่ะ
เฮ้ยของเขาดีของเขาดี
ไอ้ตัวนี้มันใช้ได้นะ
รอบนี้ต้องมีสองเฟลใช่ไหม
fail เดียวไม่เป็นไร
ไป
นั่นไง
คนดีอยู่
รู้แล้วรู้แล้วใครเป็นโจรรู้แล้วรู้แล้ว
ไปยกมือครับตัดเกมเลยฮะ อ่าหยิบ approve reject ขึ้นมาครับ
คนดีอยู่
รอบนี้รอบนี้
reject
fail เดียวได้นะครับ ต้องสอง fail เท่านั้นถึงคงจะชนะนะ
ครับเกมนี้จบที่ผมครับ
จบที่มึงดิมึงคนสุดท้ายเฮียมึงจับคนสุดท้าย
ถ้าจบนี่คือจบจบนี่คือแบบไหนเนี่ยคนดีคนดีตีตื้นนะคนดีตีตื้น
คนดีอยู่ข้างนอกครับ reject ครับ
น่าคิดน่าคิดคนดีตีตื้น
คนดีตีตื้นนะแต่จบที่คุณเนี่ยยังไง
reject ครับ
พี่ดีรู้ว่าพี่คนดี
อะไรของคุณเนี่ยคุณอะไร
คนได้ไป approve ครับคนดีอยู่ข้างนอก reject
approve reject ครับหนึ่งสองสามครับ
คนดีอยู่ข้างนอก reject นะครับ
ลีลีลีพี่ลีลีลีมาดิลีคนดีลีเออ
ครับ
เฮ้ย
ลี
คนดีคนดีอยู่ข้างนอก reject ครับคน
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปครับ
เอาก็แล้วแต่
ต้องเสียใจด้วยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับ ต้องขอโทษด้วยนะครับ
คนดีได้ไปอ่ะ
เอาโลคืนโลคืน
ได้รู้ไง
ถ้าคนดีได้ไปก็
ไม่ไม่ต้องไปถูกแล้วถูกแล้วเชื่อผมนิ่งนิ่งนิ่งเดี๋ยว
สรุปใครปั่นไข่วะเนี่ย
เดี๋ยวผมนำขบวนเอง
ปั่นจังเนี่ยปั่นจังเนี่ย
เดี๋ยวผมนำขบวนเองผมนำขบวนเอง
ปั่นปั่นโคตร
เลือกเปล่า
ทุกคนครับผมยิ่งคันคันไม่รู้จะพูดยังไง คือหลงผิดกันไปเยอะครับทุกคน
เอาให้
นี่แหละนี่แหละผมอยากรู้แล้วคนนี้
โจรโจรโจรด้วยกัน
จริง
เนี่ย
กี่คนละ
ดูเลยกลุ่มโจรเนี่ยเอ็มคนดีหรือคน
ใครไปยกมือครับตัดเกมเลย
ฮะ
อ่ะนะครับหยิบ approve reject ขึ้นมาครับ
คนดีอยู่ข้างนอก reject ครับ
approve reject ขึ้นมาครับนับหนึ่งสองสามครับ
ลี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 
คนดีอยู่ข้างนอกคนดีอยู่ข้างนอก reject
ผมไม่ให้ไปคนนั้นผมสงสัยคนนั้นอ่ะไม่ให้ผมไม่ให้ไปอ่ะผมไม่ให้ไปอ่ะชัดเจนอ่ะ
แล้วจะบอกว่าตาต่อไปนะครับ ตาต่อไป reject ไม่ได้แล้วครับ
เอาละ
เอาละครับ
บอกอยู่คนดีอยู่ข้างนอกให้ reject คน reject หมดมันจะได้ไหมเนี่ย
เอาโล่ให้ผมนะครับโล่มาครับ
พี่ส่ง
ตาต่อไป reject ไม่ได้เนี่ย
เออพี่ส่งมาให้ผมผมแล้วก็
โล่มาอีกอันนึงนะครับ
พวกเองไปเลยตอนนี้
อ่าไป
โอ๊ต
คุณเชื่อผมไหม
โอ๊ต
อย่าอย่ามาพี่มาผมเนี่ย
พี่คนดี
ถ้าเป็นคนดีเชื่อ
สองสามแล้วสองคนเสื้อดำเสื้อดำสองคนไม่ดี
ดูเสื้อเหรอดูเสื้อเหรอ
แต่ว่า
แพ้ไม่ได้
ไม่ได้
แพ้ไม่ได้นะ
พี่คนดี
คนดี
อย่าไป
คุณเชื่อผมไหมเนี่ย
พี่บ่าวพี่บ่าวผมพี่
แพ้ไม่ได้นะเว้ย
เชื่อผมเชื่อผมดิ
แพ้ไม่ได้
คนดี
มานี่
สี่ใบใช่ไหม
ห้า
ห้า
ห้าใบ
ห้าใบหนึ่ง fail ไม่เป็นไร
ส
สอง fail คนดีแพ้
หนึ่งสองสาม
เนี่ย
คือทำยังไงก็ได้ให้คนดีไปให้ได้สี่คน
หมวกหยองนี่พี่ยังหยองลงมา
แต่ภารกิจไปห้า
เหลือห้าวิแล้วครับ
จะเห็นไหมเนี่ย
ให้บ่าวเออมามาผมมาผม
ใคร
ไม่ใช่
เออ
โอ้โหไม่ใช่
ตัวไปด้วย
เอาเอาถอนกลับมาถอนกลับมา
สองกำลังสองกำลังก่อน
เฮ้ยพี่คนดี
พี่เชื่อผมดิไม่ใช่พี่โกรธถ้าพี่เป็นคนดีพี่ถอนกลับมา
หัวเสีย
พี่พี่คนดี
เอาพิสูจน์เอ็มไปดิ
ถ้าเป็นคนดีถอนกลับมา
โอ้ยหัวกูจะระเบิด
พี่จำรอบสี่คนได้บ้านที่ผมจิ้มได้ปะตอนนี้ผมจิ้มได้ปะ ดึงกลับมาเชื่อผมดิผมคนดี
มึงบัตเตอร์ไฟไหม
โถผมคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย
รู้เป็นมาหลอดเนี่ย นี่ตรงนี้ตรงนี้
แพ้นะพี่แพ้นะ
ก็บอกใส่หมวก
อ่ะดึงกลับมาเชื่อผมดิ
ฟังผมไหมฟังผมเนี่ย
โถเรียบร้อย
ใครได้ไปยกมือครับ
ยกมือครับคนนี้ได้ไปครับ
ฟังผมนะ
บอกไม่เชื่อผม
คนนี้ดีเจ
ยกมือยกมือ
อ่ะ
reject reject คนนี้
reject ไม่ได้ตานี้ reject ไม่ได้
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
แอปปุ๊บ reject ตอนนี้ไม่ได้ครับ
เน่า
ต้องได้ไปอย่างเดียว
ได้ไปอย่างเดียวครับ
บอกแล้ว
แต่ผมคนดีอ่ะผมบอกแค่นี้ว่าผมคนดี
อ้าว
พี่ผมพี่บ่าวสองคนนี้ไม่
นี่คนดี
ไม่ไม่ไม่
นี่คนดีไปปะ
ผมไม่ได้ไป
เอา
พี่
ผมไม่ได้ไปเขาไม่ให้ผมไปอ่ะเขาไม่เชื่อใจผมอ่ะ
โรมิโอน่าจะเป็นเงา
โรมิโอเนี่ยคนดี
มึงดูเลยถ้ามีสอง fail
โถ่
เท่าไหร่
เชื่อกูดิ
มึงดูเลยไม่เชื่อ
ตาเนี้ย
มึงไม่เชื่อว่ากูคนดีอ่ะ
ตาเนี้ย fail เดียว
มึงดูเลยไม่เชื่อ
ตาเนี้ย fail เดียว
โอ้โห
มึงอาจจะใช่แต่พร
นี่นี่คนดีนี่
ไม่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 
ผมบอกคนดีบอกใส่หมวกหยองๆอ่ะยังหยองอ่ะ
คนดีกว่ามึงยองไม่ใช่แล้วนั่นไม่ใช่แล้ว
ผมอะคนดีไม่ได้ใส่หมวกแต่ผมหยิก
ผมผมใส่หมวกด้วยหยองหยองอ่ะ
ผมจะให้ดูใบแรกนะครับทุกคนใบแรกครับ
โอ้โหนั่นเห็นไหม
แล้วก็
กูยัง
ใบเดียวไม่เป็นไร
ทั้งหมดครับ เรียบร้อยครับ
เป็นไง
โป๊ะครับ
โอ้โห
สอง fail
มึงเชื่อกูยังเชื่อยัง
เรียบร้อยครับ
เชื่อยัง
เอากูก็บอกว่าสองคนนั้นโจร
นี่คนดี
เออนี่ก็แบบนี้ก็แบบนี้ก็บอก
คนดีเนี่ย
อ่ะคนคนคนดี
ก็บอกคนดี
คนดีนั่งเฉยครับคนดีเฉยครับ
เห็นไหม
ต้องขอตบมือให้กับผู้ร้ายทั้งสามคนยกมือครับ
ก็บอกคนดีคนดี
ใหม่นี่แต่ตัวมีดาบบัตเตอร์ไฟดิบัตเตอร์ไฟดิ
ก็บอกคนดีไม่เชื่อพี่พี่กูสาวสี่โค้งนี้ไปเองยังมาบัฟพี่ตัวโกงอยู่
เสียเลยหัวเสีย
ได้เหรอ
เห็นไหมไอ้นี่ก็ผมก็สงสัยแล้วทำไมพี่ไม่เอามาให้ผมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เลือกเอาเองไปแต่เอง reject พี่ไม่ได้ตาที่พี่เลือกอ่ะไม่ได้ไปทำภารกิจ
ใช่เหรอ
เอา
อันนี้คนดีหมดเลยเหรอ
มันดีเฮียกูเห็นทุกอย่างไอ้สัตว์
เนี่ยก็เนี่ยเลือกสี่คนนี้ไปมึง reject reject กันหมดภารกิจไม่ได้ไป
หยองหยองอ่ะเนี่ยหยองเนี่ยรู้จักไหมเนี่ย
หยองเนี่ยกูกูเห็นกูเห็นสองคนไง
นี่
เนี่ยหัวหยองเนี่ย
นี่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 ผมปั่นวันเนี้ย
เลย หยองหยองใช่ไหมเนี่ย
ไม่ใช่กูไม่ได้ปั่นอะไรเลยมึงปั่นตัวมึงเอง
เออใช่มันปั่นตัวของมันเองไม่ได้ทำอะไรเลย
อ่ะครับก็ในเกมนี้ก็จบไปนะครับก็เดี๋ยวมาพบกันในเกมที่สองครับ